ปัญหาที่เรามาและต้องการจะแก้ไขมันก็ถูกแก้ไขแล้ว คือมันมันจำภาพเดิมแทบไม่ได้แล้วอะ สวัสดีค่ะ ชื่อพึ่งนะคะ มารักษากับ Bsl รักษาฝ้า ฝ้านี่คือเป็นมานานมากแล้วตรงโหนกแก้ม แล้วก็ยาวมาจนถึงประมาณหางๆตาเนี่ยนะคะ คือรักษามาหลายที่แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นเลย ไม่ว่าจะใช้ทั้งยาทาหรือเลเซอร์ หรือทำมาหลายอย่างมากๆ แต่ว่าพอไปอ่านรีวิวที่ที่อยู่ในเว็บไซต์นะคะ ไปเจอคนหนึ่งอะค่ะที่มาจากภูเก็ตดู before after รู้สึกมันเห็นผลชัดเจนมากก็เลยตัดสินใจมาที่นี่มาลองดูอะค่ะ คุณหมอก็บอกว่าเป็นฝ้าฮอร์โมน แล้วมันก็เป็นแบบแบบลึกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาแต่งหน้าต้องแต่งหน้าหนาเพื่อต้องกลบต้องใช้คอนซีลเลอร์แบบกลบบริเวณตรงเนี้ยและยิ่งแต่งหน้าหนายิ่งทำให้แบบรู้สึกมีเป็นเขาเรียกอะไรอะอายุเยอะอะสูงวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่รักษากับ Bsl มาเนี่ยนะคะตั้งแต่เริ่มมาจนถึงวันนี้เกือบสองปีเนี่ย happy มาก โอ้คนละเรื่องแตกต่างมาก หน้าเรามันดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ดูจากดูผลลัพธ์ได้เลยอะจริงๆ พอขอคุณหมอดูรูป before ด้วย จนมาถึงตอนนี้เป็น after มันแตกต่างชัดเจนมาก แล้วก็คือชีวิตประจำวันเนี่ยดีมาก รู้สึกมีความสุขมาก รู้สึกมั่นใจขึ้นมาก ตั้งแต่มารักษากับ Bsl ค่ะ ก็มีคนทักเหมือนกันว่าอุ้ยไปทำอะไรมาหน้าใส แต่ว่าที่เบื่อจะเห็นหลักๆเลยเนี่ยคืออุ้ยไปทำอะไรมาหน้าเด็กจัง ช่วงหยุดโควิดไปนะคะก็ก็ตอนแรกก็รู้สึกกังวลว่ามันจะเป็นยังไงฝ้าจะเข้มขึ้นหรือเปล่า เพราะเราเคยมาทำเลเซอร์มามารักษาหน้ามันก็ฝ้าก็ไม่ได้ไม่ได้เข้มขึ้น เราก็เลยรู้สึกเออเออโอเคแปลว่าผิวเราน่าจะแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะความประทับใจกับ Bsl นะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มที่เข้ามาเลยก็คือคุณหมอเนี่ยให้คำปรึกษาได้ได้ชัดเจนว่าเราอยากจะทำอะไรยังไง แล้วเราจะดีขึ้นได้อย่างไร ปัญหาที่เรามาและต้องการจะแก้ไขมันก็ถูกแก้ไขแล้ว ก็ตั้งแต่รักษาฝ้ามาก็คือคือรักษามาเยอะมากนะคะหลายที่ ไปเรียกว่ามาเกินประมาณแบบว่า หกเจ็ด ที่ได้แล้ว แล้วก็ประมาณ Bsl ตอนนี้คือไม่ได้คิดว่าจะไปที่ไหนอีกแล้วที่ Bsl คงเป็นที่สุดท้ายที่เราจะรักษา ก็คือเพราะว่าหน้าเราเราดีแล้วอะค่ะ